นี่ครับทางขึ้นดอยอินทนนท์ครับ ทุกคนเราจะเจอขึ้นลงดอยอินทนนท์เราจะเจอร้านป้าร้านหนึ่งครับเป็นเพิงนี้ ป้าเขาจะมีสมุนไพรเยอะเลยนะ
อันนี้รางจืด
อ่า
รางจืดของยายนี่เป็นรางจืดดอกแดง
ดอกแดง
อันนี้โสมเอง
มัน แก้อะไรได้
กินล้างสารพิษล้างสารเคม
อีืม ผมผมรู้ว่าที่นี่มีทีเด็ดคือ
อันนี้ชาผงฟ้า
อันนี้ นี่
ใบชาผงฟ้า
ใบชาโป่งฟ้า มันจะเป็นยังไงให้ป้าเล่าให้ฟัง
กินล้างคอเลสเตอรอลไขมันบำรุงสมองเป็นกระเพาะอะไรท้องอืดอะไรแก้ได้
คิดเองหรือเปล่า
ไม่ได้คิดเองถ้าอยากรู้เยอะๆก็ search ดูที่เน็ตเขาโฆษณาเยอะมากเลย
ต้อง search ดูให้หน่อย แต่อันเนี้ย
เยอะแยะ
พี่เล่เออเขาซื้อไปแล้ว แล้วผมไปลองกิน มันเหมือน เหมือนแฮกเลยอะ
มันลูกอมฮะ
เหมือนลูกอมแฮกเลยเขาว่า ผมว่าเขาเอาลูกอมแฮกเขาเอา ไอ้นี่ไปทำเหมือนจริงเคี้ยวนี่เคี้ยวเล่นๆเหมือนเลย
เคี้ยวบ้างนะนี่อันนี้
แต่ผมเอานี้ดีกว่า อันนี้ห่อเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ห่อยี่สิบบาทเองทุกคน ยี่สิบบาทครับ
เนี่ย เอาชิมดูได้เลยนี่ยายชงให้ชิม
ถูกมาก นี่นี่อ่ะยายให้ชิมด้วย
ชิมเลยจะโล่งคอเลย
อุ้ยร้อนไปเปล่า
ไม่ร้อนผสมแล้วตอนนี้น้ำเย็น
อ๋อ
ให้ทานได้เลยบางคน ไม่ผสมเขากินแล้วลวกคอ
นี่นี่ อืม เหมือนแฮกจริงหวานด้วย
หอมหอมหวานหวาน
อืม อืม ชุ่มคอเลยอ่ะ ชื่นใจ ผมเอานี้สองห่อ ห่อเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
เอาสองห่อครับ